บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิด การปรับปรุง พัฒนา ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ละเอียด ผ่องใส จากการเรียนรู้ ธรรมทุกธรรมจากทุกนิพพาน เพื่อสามารถ ดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมทุกธรรม จากทุกนิพพาน เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สำเร็จ สมบูรณ์ ตลอดเวลา ทำให้เกิดการรวบรวม รักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมทุกธรรมเกิดเป็นธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทุกธาตุ ถูกดึงดูดบอกเกิด เกิดเป็นธาตุ ตามกำลัง อำนาจ ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิด มีชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา เป็นบารมีทั้งสามสิบลักษณะ ที่ อ้างอิง จากลักษณะ ของธรรมทุกธรรมจากทุกนิพพาน เป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่แยกแตกต่างอย่างชัดเจน จาก ธรรมทุกธรรม จากทุกนิพพาน บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิด เป็นกระแสธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ อยู่ตลอดเวลา ส่วนมาก รวม เป็นทรงกลม เป็นอู่ มหาสมุทร บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นทรงกลม อยู่ใน แกนกลาง ของนิพพานธรรม บารมี สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ในแกนกลาง จักรวาลพระต้นธรรม หรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า เป็นตำแหน่งศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ของกายพระต้นธาตุต้นธรรม หรือกายพระบรมพุทธเจ้า กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรส่วนน้อย เดินทาง ไปตาม แกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกาย ทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ถูกสร้างให้เป็นลักษณะมหาบุรุษ ให้เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ประจำอยู่ใน ทุกจักรวาล เพื่อเป็นเส้นทาง เป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง รุกเข้าหา ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม ธาตุทุกธาตุจากทุกนิพพาน เพื่อดึงดูดบอกเกิดให้ธาตุ จากทุกนิพพาน มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตาม ธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ธรรมทุกธรรม เกิดเป็นธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ สร้างความมั่นคง ยั่งยืน ให้กับนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีตัวตนเที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลาย ไม่ให้ถูกทำกิเลส ยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส ที่มาจาก ธรรมกิเลส ซึ่งเป็นความหมาย ของธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ไม่เมตตาไม่กรุณาไม่มุทิตาไม่อุเบกขา เป็นโลภโกรธหลง ทำกิเลส ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำกิเลสทำที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ เกิดเป็นธรรมกิเลส รวมเป็นกระแสธรรมกิเลสใหม่ๆรุกเข้ามาในนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง ไปตามส่วนต่างๆของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ให้เกิดเป็นธรรมกิเลสใหม่ๆ เข้าแทน พื้นที่ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในร่างกาย ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อไม่ให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน เป็นพื้นที่ให้กับบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เปลี่ยนไปเป็นพื้นที่ ของธรรมกิเลส ทำให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ให้มีตัวตน เป็นไปตามการบังคับ ควบคุมของธรรมกิเลส ทำให้ลักษณะมหาบุรุษ มีตัวตน เป็นคน เป็นสัตว์เดรัจฉาน เปรตอสุรกาย สัตว์นรก สัตว์โลกัน ทำให้สถานที่ ของ ลักษณะมหาบุรุษ เป็นสิ่งของ เป็นสถานที่ ให้กับคนสัตว์เดรัจฉาน เปรตอสุรกาย สัตว์นรก สัตว์โลกัน ทำให้เกิดการสร้างเป็นอบายภูมิ เป็นภพ ภูมิ ที่กิเลสเข้ายึดพื้นที่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลสที่สร้างโครงสร้างก ทมคอ บังคับหลอกลวง บิดเบือน ปิดบังซ่อนเร้น ไม่ให้ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ พึ่งพาอาศัยตัวเอง ไม่ให้ พึ่งพาอาศัย ไม่ให้ศรัทธาเลื่อมใส บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้พึ่งพาอาศัย ไม่ให้ศรัทธาเลื่อมใส ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เปลี่ยนมาศรัทธาเลื่อมใสกิเลส ให้ พึ่งพาอาศัยกิเลส ให้ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง ให้กิเลส รวบรวมรักษากิเลส ไว้ในร่างกาย ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เพื่อให้กิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รับรู้ เป็นการเกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากของคนสัตว์ สิ่งของ ที่กิเลส นำเสนอ ให้นำซาก คนสัตว์ สิ่งของ มาเป็น อาหาร นำมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เพื่อ ให้ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ รวบรวมรักษากิเลส บังคับควบคุม ธาตุ ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามธรรมกิเลส ที่อยู่อย่างไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ทำกิเลสทำให้หลับ ไหล ทำให้ท่อทานธรรม นี้ อยู่ในไสยศาสตร์ไสยเวท เรียนเดรัจฉานวิชา เพื่อเป็นเดรัจฉาน หลับไหล ไปตามธรรมกิเลส ให้ทอดทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ บูชายันคนสัตว์สิ่งของ บูชาศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย คนสัตว์สิ่งของ ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นศัตรูกับตัวเอง เป็นศัตรูซึ่งกันและกัน ทำร้าย ทำลายตัวเอง ทำร้าย ทำลายซึ่งกันและกัน โดยเป็นเส้นทาง เป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กิเลส ใช้ยึดธรรม ยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้อยู่ในสภาพ เสื่อมสลายหายไป จากนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสที่บังคับหลอกลวงให้คนสัตว์สิ่งของ นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหาร นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ไม่มีทาน ไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ไม่รู้เห็นการถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ อยู่อย่างเสื่อมสลายหายไป จากนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่รับรู้ เป็นโครงสร้างกทมขอ ที่เป็นการเกิดขึ้น ของภัยจากธรรมกิเลส เป็นภัยธรรมชาติของกิเลส เป็นภัยพิบัติ เป็นสงครามทำลายล้าง ทำลายทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้อาหาร ที่เป็นพืช เป็นแร่ธาตุ เสื่อมคุณภาพ ลดจำนวนปริมาณ จากการลดลงของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ จากธรรมทุกธรรมที่มาจากทุกนิพพาน ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ สร้างโอกาส รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทุกธรรมที่มาจากทุกนิพพาน รวบรวมรักษาธาตุทุกธาตุ ที่มาจากทุกนิพพาน วิกฤตอุปสรรคปัญหา ในทุกรายละเอียด ของชีวิตเป็นอย่างอยู่ ซึ่งมาจาก ธรรมกิเลส ธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นโอกาสให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดการรุกของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุจากทุกนิพพาน เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ให้ธาตุทุกธาตุ เกิดเป็นธาตุ ที่อยู่ในบังคับควบคุม ของธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยุติการถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ เกิดเป็นการรวบรวมรักษาธรรมธาตุทั้งหมด จากทุกนิพพาน ให้เป็นไปตาม แผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้อย่างสมบูรณ์ ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง ได้นำให้พวกเราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพื่อทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงไปพร้อมๆกับท่าน เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีวัตถุดิบจากธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุที่มาจากทุกนิพพาน เป็นไปอย่างปลอดภัยไม่ประมาท จากธรรมทั้งหมดด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป